ซันขออันนี้หน่อยดิขอขนมเค้กหน่อย
ขนมเค้กคืออันไหนอ่ะ
ที่คนอยากได้เนี่ยวันนี้มาได้แล้วขนมเค้กทั้งขนมเปี๊ยะแล้วก็ขนมเค้กเลยเอามาเลยมา เอามาให้หมดเลย4กล่อง อ่ะ everyone ขนมเค้กมาแล้วใครอยากได้กดตะกร้าเลยพี่ฟ้าไลฟ์ได้ประมาณไม่ถึง20นาทีนะคะไม่ถึง20นาทีสำหรับไลฟ์นี้ใครที่อยากได้ขนมเค้กเมื่อวานวันนี้เอามาให้แล้วนะคะขนมเค้กเป็นแบบนี้ค่ะใน1กล่องเนี่ยจะมีกี่รสชาติพี่เต้ย แต่ละกล่องขนมเค้กจะมีให้เลือกหลายรสชาตินะคะทุกคนหลายรสชาติเลือกได้เลยนะเขาจะมีไส้โอวัลตินนมสดนะคะไส้สตรอเบอรี่ไส้ใบเตยนมสดไส้นมกล้วยเกาหลีแล้วก็ไส้ชาไทยนมสดนะคะกล่องที่พี่ฟ้าถืออยู่นี้นะคะคือกล่องไส้โอวัลตินนมสดนะคะเป็นแบบนี้120 บาท หุยถูกไปปะได้หมดนี้เลยเหรอ ลังเนี้ยนะ ลังนี้120 บาทโละโละโละกันไปเลยนะคะไม่ใช่ขนมหมดอายุแต่อย่างใดกินได้ไม่ต้องสูงไม่ต้องเสี่ยงนะคะมีที่ผลิตพร้อมนะคะ นี่ เลขจดแจ้งใดๆนะคะเป็นเค้กอร่อยซอย8เจ้าเดียวกับขนมเปี๊ยะเจ้าเดียวกับขนมเปี๊ยะที่เราขายเมื่อวานขนมเปี๊ยะขายไปได้1,000 กล่องเกือบ1,000 กล่อง เกือบ1,000 กล่องหมดไปแล้วนะคะแต่เดี๋ยววันนี้ปักให้อยู่ใครอยากได้ก็กดได้เลยนะคะสำหรับขนมเปี๊ยะอันนี้120 120นะคะอันนี้รสชาไทยด้านหน้าเขาจะมีเขียนไว้แบบนี้เลยที่รักด้านหน้าเขาจะมีเขียนไว้เป็นรูปแบบนี้เลยอันนี้รสชาไทยก็จะมีชาไทยด้านหน้าอันนี้โอวัลตินนะคะนมสดก็จะมีรูปโอวัลตินนมสดเดี๋ยวพี่ฟ้าแกะชิมให้ดู แกะชิมให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาไว้ตรงนี้เลย นะคะอยากให้ทุกคนได้เห็นใกล้ๆอันนี้เป็นรสชาไทยนะคะรสชาไทย1ห่ออันเล็กอันนี้ก็คือเยอะมากเลยนะ
เคยเป็นแฟนกันแต่เลิกกันแล้ว
1ห่ออันเล็กอันนี้ก็คือเยอะมากๆเลยชิ้นใหญ่ ฉีกให้ดูใครอยากได้เค้กเมื่อวานมาแล้วไม่ถึง20นาทีไลฟ์วันนี้ใครได้ใครดีใครได้ชำระโอนเงินด้วยนะจ๊ะมีที่นี่ให้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าเหมือนเป็นกันชื้นนะเนี่ย ที่รัก ด้านหน้าตรงนี้เขาจะมี ใส่ไส้ให้นะคะ
ใช่ไหม สอง ฉันบอกแล้วว่าไม่ต้องหลาย
เขามาแล้วจ้า
มันกำลังขายดิบขายดีอ่ะ
ตั้งไว้ก่อน
เป็นไส้แบบนี้นะคะนี่ให้ดู เขามีนี่รองให้ด้วยนะดีๆนะคะ เดี๋ยวฉีกอู้แม่ แม่ นี่คือไส้ชาไทยเป็นครีมแบบนี้เลย เป็นครีมแบบนี้เลย ขนมเค้กอะไรเนี่ย
หมดแล้ว
เค้กนุ่มมาก
ไอ้ชมพูหนูดี
เวลเดี๋ยวจะไปแล้วกดชำระเงินโอนเงินให้ด้วยนะคะ
มากี่โมงอะเห็นบอกจะมา
น้องที่นั่ง
อร่อย
อ่ะ
นุ่มมาก
พี่ฟ้าอยู่ไหนอ่ะ
นั่งตรงไหน
ขอบัตรพี่ฟ้าหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวเอาไส้โอวัลตินให้ดู แม่อันนี้ชาไทย120 บาทได้ไปหนึ่งลังแบบนี้เลยนะคะหนึ่งลังเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นเดี๋ยวให้ดูหนึ่งลังมี10ชิ้น หนึ่งลังเนี่ยมี10ชิ้นแบบนี้นะคะ10ชิ้นแบบนี้เลยอร่อยซอย8นะคะวันนี้ ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่ามันแบบ
โอ้พี่เต้ยซื้อข้าวมากล่องเดียว
มันดีมาก เดี๋ยวเอาไส้โอวัลตินให้ดูอันนี้โอวัลตินนมสดค่ะ
แย่มาก
โอวัลตินนมสดเดี๋ยวฉีกให้ดูโหไส้แบบว่าจะได้กำไรปะถามจริงเหอะวันนี้มาไลฟ์ไม่ถึง20นาทีนะที่รักใครอยากได้กดตะกร้าเลยนะคะรบกวนชำระเงินภายในไลฟ์ให้ด้วยนะคะนี่เขาจะเจาะไส้รูตรงกลางแบบนี้นะคะเนื้อขนมปังนิ่มสุดๆมีกระดาษรองให้ด้วยเพื่อสุขอนามัยที่ดีนะคะ
ไม่ไปเนี่ย
แบบนี้เดี๋ยวฉีกให้ดู
เอาเหรอพี่ปอ
โอ้แม่ โอวัลติน แม่ แม่
พี่ฟ้าเขาเรียกแล้ว ครึ่งเพลงแล้ว
โอวัลตินน่ะเอาไง
วันไหน
เฮ้ย
ใช่มีไลฟ์ตอนเย็น ไลฟ์ใช่ไหม
โอวัลติน
ไลฟ์ใช่
ขนาดนี้แม่เอาไง
ไอ้กับตอนเช้าที่เป็น อืมใช่
ขนมปังนิ่มมาก
พี่ฟ้ามา
เขาลั่นพี่ฟ้าเขาลั่นทู
พี่เต้ยเอ้ย
จะได้รันไป
ไปเร็ว
จะเรียกไป
พี่ซันมาขายให้หน่อยเดี๋ยวมา
เออ เร็ว
ทีมพระนครยังไงนะคะ
ขายให้หน่อย
นมเปรี้ยจ้าอ่ะเค้ก
เค้ก
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่เต้ยขอน